ทั้งๆที่ชื่อมิไรแปลว่าอนาคตแท้ๆ แต่ฉันเองกลับเลือกอนาคตของตัวเองไม่ได้ซะอย่างนั้น ตลกดีนะคะ
จะโจมตีไปทำไมกันวะ โจมตีใส่ประชาชนเนี่ยนะ นี่มันบ้าชัดๆอะไอ้พวกชาติชั่ว
พอคิดว่าเราแต่ละคน ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ซับซ้อน ได้แต่ก้มหน้าทำตามคำสั่งไป มันก็ชวนให้สิ้นหวังเหมือนกันนะคะ
นั่นก็คือคำตอบค่ะ เราสู้เพื่อสร้างอนาคตที่เราต้องการจะเห็น
ฉันจะฆ่ามันให้หมด ฆ่าให้หมด
งั้นทั้งรัฐบาลของเราและอีกฝ่าย ก็เอาชีวิตคนนับล้านล้านมาเสี่ยง โดยการเข้าโจมตีลิฟต์วงโคจรและประกาศสงครามใส่กันงั้นเหรอคะ ทำไมพวกผู้มีอำนาจถึงงี่เง่านักนะ
พอแล้วยูเลน่า ไม่ว่าเธอจะออกรบด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อย่าใช้ความเกลียดชังเป็นแรงผลักดันเชียว
นี่ไม่ใช่ปฏิบัติการรักษาสันติภาพแล้ว การเข้าไปมีส่วนรุกรานประเทศอื่นเนี่ย คิดจริงๆใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เราทำจะนำไปสู่สันติได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเอ่อผม Pawee จาก GameCrafterTeam นะฮะ
ครับผม จุยะเทพเชนะจันทร์ครับ
โอเคอ่าวันนี้ก็คือที่ที่เราที่มีมนุษย์อ่า มีคุณลุงมนุษย์เงินเดือนสองคนมาใส่ร่างวี คุยกันก็คือ มี น่าจะเป็นข่าวข่าวดีข่าวใหญ่สำหรับโปรเจกต์นิวัฒน์ภาคแรกสำหรับคนไทยแต่ว่าเป็นข่าวเล็กน้อยมากสำหรับชาวต่างชาตินะฮะก็คือ ในที่สุดโปรเจกต์นิวัฒน์โปรเจกต์นิวัฒน์ Original Version ก็มีภาคไทยครบแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูว่า งานมันเยอะขนาดไหนนะฮะ โอเค ก็คืออ่า ไองานโปรเจกต์นิวัฒน์ภาคไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้น้องเทพประเชษมาช่วยเนี่ยมันก็คงไม่ได้ออกง่ายๆเพราะมันเยอะเยอะมากๆจริงๆนะฮะ โอเค แล้วก็ มันเหมือนกับว่าเกมหนึ่งด่านเนี่ยมันเสียงอย่างกับอนิเมะหนึ่งตอนเลย
ครับผม
โอเคเอ่อ น้อง ยูยะลองเปิดใน Windows Explorer เปิดผ่านๆให้ดูหน่อยฮะของไฟของเสียงของทุกด่านเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูเสียงเสียงไฟล์เกมนะครับไฟล์เกมด่านหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำประมาณ อ่า ประมาณหนึ่งอาทิตย์โดยประมาณ ก็ตัว ตัวไฟล์เกมเนี่ยในหนึ่งด่านก็จะแน่นๆเลยครับใช้เวลาทำ patch ไปทั้งหมดเนี่ย ก็ ก็หลายเดือนอยู่ ถ้าเกิดว่าตีเป็นไฟล์รวมๆไปก็ ก็มากกว่าแบบหนึ่งพันสามร้อยกว่าไฟล์เสียงเลยครับ
สิ่งที่สิ่งที่เกมมันออกยากออกช้าแล้วก็มันเป็นงานใหญ่งานช้างจริงก็คือ ปริมาณนะครับเพราะว่า อ่าแล้วก็การกระจัดการกระจัดกระจายของเอกสารด้วยเพราะว่ามันเป็นเกมแบบ Early Access ทำไปเขียนไป ใช่ฮะเป็นสาเหตุว่าทำไมเนื้อเรื่องถึงออกทะเลด้วย ก็คือเขียนมันเหมือนละครที่เขียนเขียนบทไปถ่ายไปเทียตอนเทียตอนอะแล้วแบบบางบางตอนก็เขียนบทภาษาไทยบ้างบางตอนก็เขียนบทภาษาอังกฤษบ้างแล้วแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วแบบเกิดเอกสารหายบ้างเกิดอะไรบ้างแต่สุดท้ายเราก็ ด้วยความช่วยเหลือของน้องเทพกาเชนและก็ ด้วยแบบกระบวนการการทำงานที่ปรับปรุงขึ้นมาของ GameCrafterTeam ในปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เราสามารถที่จะ ส่งงานออกมาได้ในที่สุด นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่ ที่สนับสนุนโปรเจกต์นิมบัสแล้วก็ผมดีใจมากๆผมดีใจจริงๆที่โปรเจกต์นิมบัสเวอร์ชัน original เวอร์ชันภาษาไทยออกเต็มตัวที ยี่สิบสาม ด่านเนี่ยมันเหมือนกับอนิเมะอนิเมะฟอร์มใหญ่หนึ่งซีซั่นเลยนะฮะ ก็ถ้าเป็นอนิเมะยุคนี้ก็คือสองซีซั่นแล้วก็ เราอยู่กันนักพากย์ชุดนี้มาก็สิบปีแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่น้องยูยะจะอยู่กับเรา ผลงานสุดท้ายงานสุดท้ายที่เขาช่วยงานเราก็คือ เขาช่วยปิดงานโปรเจกต์นิมบัส original เวอร์ชันภาษาไทยนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมโอเค ยูยะมีอะไรจะคุยกับ มีอะไรจะพูดก่อนที่เราจะไป โชว์ gameplay อะไรวิดีโอไหมฮะ
ครับก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน GameCrafterTeam และซีรีส์นิมบัส เสมอมานะครับผมผมดีใจมากที่ได้มาทำงานนี้ครับแล้วก็ <laughs> มันมันกลายเป็นงานที่ที่แบบผมชอบไปไปงานหนึ่งเลยครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ระบบหลักเข้าสู่โหมดทำการรบแล้วค่ะ อย่างน้อยก็จะเลี่ยงไม่ยิง cockpit แล้วกันนะคะ Smart missile ใช้ได้แล้วนะคะ
เริ่มปฏิบัติการได้ ทำลายเป้าหมายที่ mark ไว้ทั้งหมด ระวัง Battle Frame ประสิทธิภาพสูงของข้าศึกไว้ด้วย
เดียวกันพร้อมใช้งานแล้วนะคะ
ข้าศึกโจมตี Battle Frame หนึ่งลำ
Smart missile
ส่วนพวกป้อมปืนต่อต้านอากาศยานให้ใช้ railgun แล้วคุณจะจัดการพวกมันได้ง่ายๆจากระยะไกล
มีพวก ตกแล้วจงกำลังตก
พบกำลังเสริมข้าศึกเตรียมตัวปะทะนะ
ปีศาจหรือยังไงกันทำไมยังไม่ตกตกไปอีก
บ้านะเราจะไปชนะมันได้ยังไงกัน เฮ้ย เอเวกบอกว่าฝูงบินของพันเอกอันเดรกำลังมา
หลีกเลี่ยงการปะทะระยะใกล้กับ เอฟ สี่สิบเจ็ด
ผู้พันเหรอ
พวกเขามีลูกซองออโตเมติกขนาดสี่สิบมิลลิเมตร
เอาละ เราทำได้แน่ เราจะปูทางให้เขาเอง
ให้ใช้ funnel railgun และ missile จัดการเอาซะ
งั้นแค่ไม่โดนฆ่าตายก่อนเขามาก็พอสินะ เราชนะแน่
เป้าหมายทั้งหมดถูกทำลาย หนูกลับแล้วนะคะ
ตรวจจับ Battle Frame ของศัตรูหนึ่งลำกำลังมุ่งหน้ามาด้วยความเร็วสูง เดี๋ยวนะ นี่มัน ไม่มีเวลาถอนตัวออกจากพื้นที่สู้รบแล้ว เตรียมพร้อมการต่อสู้เดี๋ยวนี้
Over Booster หมดแล้วผู้พัน ดีดออกเลย
เออ ฉันเคยสู้กับเครื่องนั้นมาก่อนนี่ คงเป็นชะตาสินะ ที่ทำให้เราเจอกันอีกในสนามรบ
ร้อยโทยูเลียนากำลังอยู่ระหว่างทางมานะผู้พัน ถ้าคุณต้านไปได้เราจะชิงความได้เปรียบทางยุทธวิธีมาได้
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ ที่ทำให้พวกนั้นมีกำลังใจขึ้นมาน่ะ เครื่องที่บินได้เร็วสามเท่าของเครื่องปกติงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงมิไร เธอเคยชนะเขามาก่อน เธอจะชนะเขาอีก
มอร์แกน หนูรู้สึกปวดหัวขึ้นมาล่ะ
อะไรเนี่ย มีข้อมูลไหลเข้าระบบ Neuron Control ของมิไรเต็มไปหมด แต่มาจากไหนกัน แล้วเจ้าเฟรมสีแดงนั่นน่ะนะ
พันเอก มีบางอย่างแปลกๆกำลังเกิดขึ้นกับ Battle Frame ของคุณพันเอกได้ยินหรือเปล่า พันเอกตอบด้วย
อะไรเนี่ย
นี่เราเห็นความทรงจำนั้นเหรอ นี่เสียงใครกันที่เราได้ยินอยู่ในหัว
เธอน่ะเหรอ นักบินของ Battle Frame สีขาวนั่น เด็กผู้หญิงเหรอ อืม เธอทำให้นึกถึงคนสำคัญของฉันขึ้นมาเลย
กลับไปซะเถอะฉันไม่อยากฆ่าคนอีกแล้ว
ไม่เห็นหรือไงว่าตัวเองทำอะไรไปบ้างแล้ว
ความเสียหายของหุ่นอยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยังจะทำอะไรต่อไป ก็เพราะอย่างนั้น ฉันก็เลยต้องยิงเธอให้ร่วงซะ เข้าใจแล้ว เธอนี่เองที่ยิงยูเลน่าตกที่ฮ่องกง ดีแล้วที่ตอนนั้นยูเลน่าไม่ได้บาดเจ็บอะไร แต่ว่าลูกน้องคนอื่นๆของฉันไม่ได้โชคดีแบบนั้นไง
เขาจะยิงแล้ว
ฉันก็ยิงเลี่ยง cockpit แล้วนี่
ถึงจะอย่างนั้นเธอก็ทำให้ชีวิตคนอื่นอยู่ในอันตรายอยู่ดี
หลบเลย เขาจะยิงแล้ว
มันนี่ซื่อเหลือเกินนะ จะบอกว่าเธอรู้ว่าเธอทำลายเป้าหมายได้แต่เธอไม่รับรู้เลยว่าเธอฆ่าคนไป มาตลอดจนถึงตอนนี้งั้นเหรอ
หลบเลย เขาจะยิงแล้ว
หมายความว่าไง
เธอเห็นเป้าหมายบนจอรถถังเครื่องบินยานรบ Battle Frame อะไรก็แล้วแต่ที่เน้นด้วยตัวหนังสือสีเขียวบนจอ เธอล็อกเป้า แล้วก็กดปุ่มบนคันบังคับ หลังจากนั้นเป้าหมายก็ระเบิด พร้อมล็อกเป้าใหม่ให้ แล้วเธอก็ยิงอาวุธซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าทุกเป้าหมายถูกทำลาย